สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีมื้อนี้วันที่สิบหกกันยายนหกห้าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็เดินทางมาขอแนวทางตัวเลขฮานอยลาวกับเซียนกลางดงฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะ ซึ่ง เมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงกระลุดพี่น้องคะ สำหรับ เขาติดต่อกันมาหลายมือซ้อนเนาะค่ะเนาะค่ะกับบ่เป็นหยังพี่น้องคะแนวทางตัวเลขกับเขาได้รุดได้พี่น้องคะ ค่ะ มื้อนี้เซียนกลางดงเพิ่นสิมีแนวทางตัวดีตัวเด็ดลาวฮานอยฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดก็มาตามแอดไปถามเซียนกลางดงนำกันเนาะพี่น้องคะ บัดนี้สำหรับแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยเมื่อวานนี้ทางช่องแหม่มพาโชคปล่อยไปมื้อนี้ก็จะสัมภาษณ์เซียนกลางดง สัมโค้งสุดท้ายนำว่าเซียนกลางดงนี้นิมิตดีฝันดีบ่สำหรับแนวทางฮานอยลาวแล้วก็หวยไทยเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอากะจังใดกะตามแอดไปถามเซียนกลางดงนำกันพี่น้องค่ะตามแอดมาค่ะ สวัสดีค่ะเซียนกลางดง
สวัสดีครับ คุณแหม่มพาโชค
ค่ะ มื้อนี้ กะมาตามหวย ฮานอยกับลาวฝาก เอฟ ซี คือเก่าล่ะค่ะเซียนกลางดงซื้อ ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องมาว่า แอดตามแนวทางตัวเลข หวยฮานอยกับลาวให้อีกเด้อมื้อนี้ถึงรัฐบาลไทยสิออกแต่ว่ากะก็ยังรอคอยแนวทางฮานอยกับลาวกับเซียนกลางดงคือเก่าละแอดว่าซั่นตามให้เด้อว่าซั่นค่ะ ซึ่งแม่พระโชคว่ามื้อนี้หวยรัฐบาลไทยออกตัวแรกว่าจะบ่ตามวันนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรเข้ามาหลายๆท่าน บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้ตามเซียนกลางดงให้อีกคือเก่าแน่ มื้อนี้แม่พาโชคก็เลยมาตาม ฝาก เอฟ ซี คือเก่าล่ะค่ะเซียนกลางดงค่ะ วันนี้ขออนุญาตถามเซียนกลางดงก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยที่ปล่อยไปเมื่อวานนี้นะคะเซียนกลางดง วันนี้หลังจากปล่อยไปแล้วเมื่อคืนนี้ มานอนนี่ฝันดีบ่หลังจากปล่อยแนวทางหวยรัฐบาลไทยไปแล้วค่ะ
อ๋อฝันดีอยู่ครับเมื่อคืนนี่ก็ได้เซียนกลางดงก็ฝันว่า มีคนเอาเขาเอาของมาให้อยู่ครับ
ค่ะ
คิดว่าเลขที่ปล่อยไปก็น่าจะเข้าอยู่ครับ
อืม
ก็ว่าน่าจะเข้าอยู่เดี๋ยวทวนเลขให้ เอฟ ซี ฟังนะครับอย่างเอฟ
ค่ะ
ซี ลืมครับ
สำหรับหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
ก็ ครับผมครับผมหวยรัฐบาลไทยก่อนครับ สำหรับบนเนี่ยก็เซียนกลางดงก็เน้นไปที่ ห้าเจ็ดแปดครับ
ค่ะ
เม็ดเดียวครับห้าเจ็ดแปดครับ มีแนวทางล่างนำก็คือล่างก็มี หกสี่ หกห้า หกเจ็ดครับ
ค่ะ
ก็เน้นไปที่หกสี่ครับ
ค่ะ
เอ่อสำหรับเลขชุดนี้ก็ให้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ
ค่ะ
คันมักสั่ง เอฟ ซี ก็จัด เพราะว่ามันก็เป็นแนวทางเนาะบางเทื่อก็เข้าได้หลุดได้แต่ว่าก็ทางเซียนกลางดงก็มั่นใจอยู่เมื่อคืนก็ฝันดีว่าได้เข้าได้ของอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งครับ ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็
ค่ะ
ก็มีเท่านั้นครับสำหรับเลขใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางตัวเลขของ หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกันยายนก็คือมื้อนี้เนาะเซียนกลางดงเพิ่นปล่อยไปเมื่อวานนี้เพิ่นก็ยังย้ำให้ตัวเก่าอยู่พี่น้องคะเพิ่นก็ มั่นใจอยู่ว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่นจะเข้า เพิ่นบอกว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ฝันดีฝันว่ามีคนเอาข้าวเอาของมาให้ว่าซั่นพี่น้องคะ ก็เอาที่ เอฟ ซี ท่านใดที่ มัก แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงกะพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะมื้อแลงสี่โมงแลงแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ กะ เอากะเข้าเรื่องค่ะ เซียนกลางดงบัดนี้ กะวกมาแนวทางตัวเลขหวยฮานอยกับลาวมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับ เมื่อวานเซียนกลางดงปล่อยไปมันก็ดูนะครับ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ก็ทั้งเซียนกลางดงก็มีน้ำใจ เอฟ ซี อยู่เสียใจโอ้เลขบ่เข้า ก็รุ่นแบบ เอฟ ซี อยู่ครับก็
ค่ะ
บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะมื้อนี้เอาใหม่เนาะ
ค่ะ
ให้โอกาสแก้ตัวใหม่มื้อนี้ ก็ มื้อนี้ก็สิมีแนวทั้งน้อยทั้งลาวนำเนาะครับมื้อนี้
ค่ะ
ก็สิ เอาไปให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเบิ่งใหม่ครับมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ก็เอาไปเป็นแนวทางทางเซียนกระดงก็บ่อยากให้เดือดร้อนก็เฮาก็ซื้อพอ หอมปากหอมคอครับพอได้ฟังไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้คือเก่าแล้วครับมื้อนี้สำหรับวันที่สิบหกกยหกห้าเนาะครับ ก็สิให้ เอฟ ซี คือเก่า
ค่ะ
ครับ เพราะว่า เด็กปล่อยไปก็ทางเซียนกลางดงก็มั่นใจอยู่ครับว่ามันก็สิเข้าเมื่อวานก็มั่นใจอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ก็มีแก่เชียงก็มีหลักเดียวก็หกสามเก้าสามแล้วที่ใกล้เคียง
อ๋อ อ๋อมีอ๋ออ๋อจำได้แล้วค่ะเมื่อวานนี้มีมี
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้าใต้คลิปอยู่ว่า อ่า แนวทางตัวเลขของ ของเซียนกลางดงเมื่อวานนี้พี่น้องคะซึ่งเพิ่นปล่อยมา เดี๋ยวเด้อพี่น้องลืมตัว ซึ่งเพิ่นปล่อยมาสามเก้าหนึ่งเนาะค่ะ บัดนี้มันไปออกหกสาม น้อยเฉพาะกิจ ซึ่งเลขหกกับเลขเก้า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า เพิ่นเคยได้โชคได้หมาน ว่าเลขหกกับเลขเก้านี่ก็คือตัวเดียวกัน ทางช่องแหม่มพาโชคก็ได้บอกไปอยู่ว่าเมื่อวานนี้ อ่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นปล่อยมาสามเก้าหนึ่งพี่น้องคะบัดนี้มันออก หกสามน้อยเฉพาะกิจ ซึ่งมี เอฟ ซี สองสามท่านอยู่โทรเข้ามาบอกว่าได้น้ำเซียนกลางดงอยู่เด้อว่าซั่นแอดมินได้หกสามว่าซั่น ซึ่ง สามเก้าเพิ่นตัดเลนเนาะเพิ่นกลับหัวเอาเพิ่นว่าเลขหกกับเลข เก้าตัวเดียวกัน เพิ่นว่าได้อยู่เด้แอดมินว่าซั่น ได้น้อยหนึ่งเฉพาะกิจอยู่ว่าซั่นเอากะ ถือว่าเพิ่นโชคดีเนาะเพิ่นอ่ากลับหัวเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกัน
ครับเพราะว่าทาง
ค่ะ
เซียนลงว่าคันเฮาไปปล่อยว่าสามเก้าหนึ่งและสามหกหนึ่งมันก็สิหลายตัวไปครับ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาบางเทื่อมันก็สิเป็นแบบคือว่าล่ะครับมันอาจสิ
ค่ะ
ปีนได้ครับ
ค่ะ
ก็เลยบ่ลงไปว่า สามเก้าหนึ่ง สามหกหนึ่งจังนะครับให้
ค่ะ
เอฟซีพิจารณาเอา
ซึ่งมื้อ ซึ่งมื้อวานนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็บอกอยู่ว่าแนวทางตัวเลขเก้ากับหกตัวเดียวกัน ให้กลับหัวเอาค่ะ ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็จับทางใดว่า เซียนกลางดงนี่บอกว่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันเนาะแหม่มพาโชคก็ได้บอกไปอยู่เพิ่นก็ได้อยู่แอดมินได้อยู่ดอกเมื่อวานนี้ได้น้อยเฉพาะกิจหกสามมาสั่นเอาก็ ดีใจนำ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่พลาดเมื่อวานนี้ก็สู้ค่ะพี่น้องค่ะตั้งหลักมือนี้สู้เอาไหมเนาะค่ะแนวทางตัวเลขกับเขาได้รุดได้ค่ะหลังจากแนวทางของเซียนกลางดงเขามาติดต่อกันหลายมือซ้อนพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็คือพลาดเนาะ ทางช่องกา ขอโทษขออภัยสำหรับแนวทางตัวเลขเมื่อวานนี้หลุดค่ะ วันนี้กาแนวทางตัวเลขมือนี้เป็นจังไดค่ะเซียนกลางดงได้มาไปค่ะ
ครับได้มาแล้วครับก็มีให้ เอฟ ซี คือเก่าแล้วครับ
ค่ะ
มีให้ เอฟ ซี คือเก่ามื้อนี้เอาให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาก็คือ มื้อนี้มีทั้งน้อยทั้งลาวเนาะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งเซียนกลางดงก็สิบ่แยกให้เด้อครับให้ให้เฮามาก็ได้เฮาก็เลือกซื้อเอาครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ เฮาเลือกซื้อเอาเลยเฮามักน้อยหรือลาวครับ
ค่ะ
สำหรับเลขก็งวดสิบหกกยหกห้ามื้อเนาะครับน้อยลาวนะครับ ทั้งเซียนกลางดงก็สิปล่อยให้คือสามตัวคือเจ็ดห้าสามครับ เลขสองตัวก็เก้าสาม แปดสอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ
ค่ะ
ซื้อได้ทุกน้อยทุกลาวเลยครับสามตัวนี้ครับ
อ๋อ ค่ะซื้ออะไรทั้งน้อยทั้งลาวน้อยบวกลาววันเถอะค่ะ
ครับเอาให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าสิว่าให้ เอฟ ซี บังคับ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ซื้อเอาเด้อแต่ว่าคันเฮามักตัวใดเฮาก็จังเลือกซื้อเอาครับ
ค่ะ
ครับเฮามักเฮาก็ซื้อเอาประกอบเกิดเฮาฝันดีนำแน่จังซี่มันสิตรงกันจังซี่
ค่ะ
เอฟ ซี ก็จัดเลยครับ แนวทางของเซียนกลางดงเนาะเมื่อวานหลุดมื้อนี้ก็แก้ตัวใหม่เด้อครับ เอฟ ซี
ค่ะ
เมื่อวานก็เสียใจนำ เอฟ ซี อยู่อย่าง เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆทุกคนล่ะ
ค่ะ
แต่มันบ่เข้าเนาะ
ค่ะก็
มันก็เข้าได้หลุดได้เนาะ
ค่ะก็อยากให้ถึกสุคนล่ะค่ะเนาะค่ะเซียนกลางดง
ครับ
วันนี้ตัวเน้นตัวหนักของเซียนกลางดงนี่คือตัวไหนคะ
ก็คือสามตัวก็ครับเจ็ด
ค่ะ
ห้าสามครับ
เจ็ดห้าสาม
ครับ ตัวรองก็คือเก้าสาม
อืม
แปดสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ
อ๋อค่ะพี่น้องค่ะแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงคนก็เน้นไปที่สามตัวคือเก่าละค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นนิมิตดีฝันดีอยู่เนาะเพิ่นก็ฝันว่ามีคนเอาข้าวเอาของมาให้บ่แน่พี่น้องคะมื้อนี้แนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยกับฮานอย อาจจะแตก ทั้งสองอย่างสามอย่างลาวนำเนาะซึ่งเอ่อเซียนกลางดงเพิ่นฝันดีอยู่พี่น้องค่ะฝันว่าได้ข้าวได้ของว่าซั่นค่ะ เอากะสำหรับคลิปนี้กะขอบคุณเซียนกลางดงหลายๆเด้อที่ให้แนวทางหวยรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายแล้วก็หวยฮานอยหวยลาวเนาะค่ะ
ครับสำหรับเซียนกลางดงก็ฝาก อวยพรให้ เอฟ ซี ครับ แล้วมื้อนี้ก็มีหวยรัฐบาลไทยนำเนาะ
ค่ะ
ก็ทั้งน้อยทั้งลาวก็ให้ เอฟ ซี ของคุณแหม่มพาโชคนี่ โชคดีครับซึ่ง
ค่ะ
หวยรัฐบาลไทยที่ปล่อย
มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับขอให้ เอฟ ซี โชคๆหมานๆทุกคนครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะเซียนกลางดงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงห้านอยบวกลาวเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นให้มากกับเจ็ดห้าสาม เก้าสองแปดสองหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวนักของเพิ่นก็คือเจ็ดห้าสามแล้วค่ะพี่น้องคะกะพิจารณาค่ะสำหรับนอยลาววันนี้สิบหกกยหกห้าเนาะค่ะแคปหน้าจอค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนขัดกับพานเด้อค่ะ พี่น้องทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะใช้สติดีๆก่อนจะลงทุนทุกครั้ง การลงทุนก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องค่ะคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชกะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านลงทุนมือแรง ห้าน้อยลาวหรือว่าหวยรัฐบาลไทยก็ขอให้เฮงให้ปังกันสู่คู่สู่คนพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ